คุณเคยกังวลเกี่ยวกับเชื้อโรค กลิ่นไม่พึงประสงค์ และความสะอาดในสถานที่ต่างๆ หรือไม่ เราขอแนะนำ Master Ozone เครื่องอบโอโซนพกพา ที่จะเปลี่ยนทุกพื้นที่ของคุณให้สะอาด สดชื่น และปลอดภัยในทุกวินาที โดยเทคโนโลยีโอโซนขั้นสูง มีความสม่ำเสมอของการผลิตโอโซนสำหรับฆ่าเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง 99.9% ขจัดกลิ่นได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังปลอดภัยต่อคุณและสิ่งแวดล้อม สินค้ามีคุณภาพด้วยมาตรฐาน ISO ผ่านการทดสอบการฆ่าเชื้อจากอินเตอร์เทคประเทศอังกฤษ มีผลการทดสอบที่เชื่อถือได้ มีหัวเสียบสำหรับใช้งานบนรถโดยไม่ต้องต่อปลั๊กไฟจากภายนอก ขนาดเล็กสามารถพกพาและใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นในรถ ในบ้าน สำนักงาน โรงเรียน โรงแรม หรือจะเป็นสถานที่ขนาดใหญ่อย่างโรงงาน สินค้ารับประกัน 1 ปี จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีอะไหล่และช่างดูแลหลังการขายตลอดการใช้งาน พื้นที่ครอบคลุมการใช้งาน 15 นาที 30 นาที 60 นาที 120 นาที โดย Master Ozone สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 6 ชั่วโมง เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากความสะอาดและปลอดภัย ให้ Master Ozone เป็นผู้ช่วยของคุณในวันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ World Health Disinfectant